คงไม่ทันกันละสิ เจยอกเด็กมากเหมือนเพิ่งเกิดแล้วอู้เจยอก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะอัลบั้ม TREASURE กันนะคะ เย้ซึ่งรอบนี้เป็นอัลบั้มเต็มนะคะ The First Step ชื่อ TREASURE EFFECT นั่นเอง ซึ่งจะมีทั้งหมด สามเวอร์ชันแบบนี้เลยเป็น Blue Orange and Green นะคะ แล้วก็จะมีเป็นคลิปอัลบั้มของคีโนอีกหนึ่งบั้มซึ่งในคิดว่าจะทำเป็นคลิปแยกนะ ไม่งั้นคลิปนี้จะยาวมากเลยค่ะ เรามาเริ่มแกะกันที่สีฟ้านะคะ ซึ่งข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น list เพลงนะคะ แกะแล้วนะ นี่ออกมาก็จะเหลือแค่เพชรแบบนี้ เพราะว่าลายอะตอมเนี่ยจะอยู่บน ปอกข้างนอกนะคะ เปิดแล้วเนาะฮึบนี่เข้าไปข้างในก็จะเจอ track รายชื่อเพลงแบบนี้นะคะ พร้อมกับ ซี ดี ซึ่ง เพลงจะมีทั้งหมด สิบ เพลงบวกกับ สอง เพลง special ที่เป็นซาลาเง piano version แล้วก็อึม rock version นะคะ ส่วนนี้จะเป็น photobook แล้วก็ข้างในก็จะเป็นการ์ดต่างๆนะคะ เรามาดูกัน อุ้ยจีงุน นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นต่อนะคะ เรามาดู photobook กันก่อนนะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะเป็นรูปที่ถ่ายเซตแบบในห้องผ้าม่านอะทุกคน นี่ เป็นไง หล่อมากทุกคน เรามาลุ้นการ์ดข้างในกันต่อค่ะ นี้เราได้เป็นแฟ้มของจีฮุนนะคะ แกะออกมา อุ้ยนี่ข้างในก็จะเหลือแบบนี้ พร้อมยังทุกคน หนึ่งสองสามโอ้ ดู baby baby เยดำน่ารัก เฮ้ย แล้วก็การ์ดตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีโฮโลแกรมกับการ์ดต่างๆนะคะ เราดูโปสเตอร์นี้กันก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นแผ่นรองที่เป็นแบบเก็บสะสมการ์ด เอ อาร์ ถ้าเอามาเรียงต่อกันก็จะได้มีคลิป special ออกมานะคะ ส่วนตรงนี้หนึ่งสองสาม มาชิโฮ โฮโลแกรมของมาชิโฮน่ารัก แล้วก็หนึ่งสองสามโพลารอยด์อุ้ยน่ารัก นี่ เป็นจองอูโยชิแล้วก็จองฮวานะคะ น่ารัก แล้วก็มีการ์ดขูดหนึ่งใบ ไว้ลุ้นทรายไม่ขูดหรอก แล้วก็สติกเกอร์หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ จองวานได้จองวานอันนี้มา นี่ แล้วก็โดโยงี แล้วก็แผ่นต่อไปเป็นอู้เจยอก ไม่คิดว่าจะได้แจฮยอกแล้วเนี่ยน่ารักดูดิ ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้หมดแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Lyrics Postcard นะคะ นี่ก็หนึ่งบัมจะได้ทุกคนเลยนะนี่ นี่หมดแล้ว ซึ่งข้างหลังโปสการ์ดก็จะมีเนื้อเพลงอยู่แบบนี้นะคะ ก็ครบไล่ไปครบทุกเพลงเลย อะไรแบบนี้ เราไปต่อกันที่สีส้มกันนะคะ นี่ปกดีไซน์ก็จะเหมือนกันเลยนะ นี่เปิดมาข้างในก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น list เพลงพร้อมกับ ซี ดี แบบนี้เลยลายเดียวกันนะ ก็ เราไปดู photobook กันอุ้ยเราได้แฟนของมาชิโฮน่ารัก เราไปดู photobook กันนะคะ ซึ่ง Orange Version เนี่ยก็จะเป็นเซตที่ถ่ายในห้องสีส้มๆน้ำตาล earth tone อะไรแบบนี้นะคะ นี่เราจะเปิดให้ดูข้างในเร็วๆเหมือนเดิมนะคะทุกคน ส้ม <laughs> ชัดมากเวอร์ เรามาลุ้นการ์ดกันต่อค่ะ ซึ่งนี่ได้แฟ้มของมาชิโฮใช่ไหมแล้วก็ไปลุ้นการ์ดกันต่อ ลุ้นกันที่รูป baby ก่อนแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม ใครเอ่ย ฮารุโตะ น่ารัก รูปแบบ เด็กมากเหมือนเพิ่งเกิดแล้วแม่ก็เอารูปนี้มาเลย น่ารัก อยู่ตรงนี้กันนะคะ แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นมีการ์ดโค้ดแล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็อุ้ยจีฮุนอันนี้เป็น เอ อาร์ หรือเปล่า ใช่ นี่เป็น First Edition ของจีฮุนนะคะ ก็อ่ะเอาสองสองรูปนี้ก่อนเลยนะ หนึ่งสองสามโอ้อาซาฮิใช่ไหมโอ้ยน่าอาซาฮิ น่ารัก อันนี้เป็นโดยอง น่ารัก แล้วก็โพลารอยด์ได้เป็นของพี่ชอกโดยองแล้วก็วาชิโฮนะคะ นี่น่ารัก ก็โฮโลแกรมไปสุดท้ายกระของใครเอ่ย อุ้ยจียอง โอ้ my god รัก โอ้ยทุกคนดู ดู อุ้ยทำปังน่ารัก น่ารักมาก แจฮยอกรักเราทุกคนแจฮยอกมาหาเรา แล้วก็อันนี้ก็เป็นแผ่น เอ อาร์ เหมือนเดิมให้วางสะสมการแล้วมาวางนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดที่มีเนื้อเพลงข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งรูปก็จะเหมือนกันกับบัมที่แล้วเลยนะคะ งั้นก็ไม่เปิดดูนะนะ เรามาต่อกันที่เวอร์ชันสุดท้ายนะคะ เป็นสีเขียว ข้างหน้าก็จะเหมือนกัน ข้างหลังก็เหมือนกัน หมดเลยนะคะ เปิดออกมาก็ดา ก็จะมี track เพลง นี่ พร้อมกับ ซี ดี แบบนี้เลย ชิบ เรามาดู photobook ของเวอร์ชันนี้กันนะคะ ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นรูปเซตที่แบบถ่ายตอนกลางคืนเป็นดอกไม้ไฟอะไรแบบนี้ เนี่ยเซตนี้อ่ะทุกคน เดี๋ยวหารูป อุ้ยแจฮยอกหล่อมาก อุ้ย เดี๋ยวหารูปรวม นี่เซตหนึ่ง แล้วจะเปิดให้ดูข้างในกันแบบเร็วๆกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ใครดูทันก็ยินดีด้วยนะคะ แต่คิดว่าคงไม่ทันกันละสิ <laughs> แล้วก็เรามาลุ้นการ์ดข้างในก่อนเมื่อกี้ยังไม่ดูว่าได้แฟ้มของใครนะคะหนึ่งสองสามอุ้ยพี่ซองน่ารัก ฮิฮิ เฮ้ยเรามาลุ้นรูปข้างในรูป baby อยากได้รูป baby จะยอกจะมาไม่ได้จะยอกจะยอกค่ะ พร้อมแล้วทุกคนหนึ่งสองสาม ใครเอ่ยฮารุโตะ เราได้ซ้ำกับเวอร์ชันเมื่อกี้เวอร์ชันเมื่อกี้ก็ได้ฮารุโตะฮารุโตะรักเรามากทุกคนเรามาลุ้นอันนี้กันต่อชิปจีฮุนนี่เป็นโฮโลแกรมของจีฮุนนะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามนี่ เป็นจีฮุนฮารุโตะเยดามก็คือ มีโฮโลแกรมเนี่ยมีทั้งหมดสี่เวอร์ชันใช่ไหมเราซื้อบั้มมาสามเวอร์ชัน ก็คือได้ทุกเวอร์ชันยกเว้นเวอร์ชันที่มีแจฮยอกนะคะ <laughs> ก็คือ main หลักมากทุกคน ก็นี่ก็จะมีสติกเกอร์เวอร์ชันสีเขียวนะคะเออ ก็การ์ดขูดตามเคย ก็อุ้ยได้ first edition ของจองอู แล้วก็น้องโดยองโดยองรักเรามากโดยองมาทุกเวอร์ชันมาทุกอัลบั้มเลยนะ นี่แล้วก็จองอูอีกแล้วน่ารักนี่ หมดแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นการ์ด เอ อาร์ เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น Lyrics เหมือนกันนะคะ ซึ่งรูปก็จะเหมือนกับเหมือนกันทุกเวอร์ชันเลย นี่ก็คือทั้งหมดของ TREASURE EFFECT ทั้งสามเวอร์ชันนะคะ แล้วก็ด้านข้างของสามเวอร์ชันถ้าเอามาเรียงต่อกัน เราก็จะได้รูปอะตอมแบบนี้เลย ก็จะเหมือนรูปหน้าปกนั่นเองนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปดูคลิปที่แกะคีโนอีกหนึ่งบั้มนะคะ บาย